ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ มีคนถามว่า ปัตตาเลี่ยน ที่ลับคมมาใช้งานได้กี่เดือน กี่สัปดาห์หรือกี่ปี ซึ่งเป็นคำตอบที่ มันตอบได้ยาก เพราะฉะนั้นเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราทดสอบ วิธีการทดสอบก็คือ อ่าผมสำหรับผมนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เชือกที่ใช้มัด กล่องพัสดุนะครับ หรือเราจะใช้เป็นแบบ ได้ได้แบบได้ฝ้ายขาวที่เป็นผ้าฝ้ายได้สายสิญจน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมเอาตัวนี้เพราะมันจะแข็งแรงกว่านะครับ มันจะเห็นชัดเจน ก็คือเปิดแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาหัวแม่มือจับจับแล้วเอาโผล่เอาโผล่ทีละนิดนะครับ อย่าเอายาวๆครับ มันจะเปลือง ทีทีละนิดนะครับ อันนี้คือยังคมอยู่นะครับ ซึ่งเวลารับมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วความคมแบบนี้มันจะอยู่ได้ไม่นาน มันจะอยู่ได้ไม่นาน อันนี้เริ่มไม่คมขวาเห็นไหมครับ แต่มันก็ยังยังขาดสะอาดอยู่ ขาดสะอาดแบบนี้อยู่ ยังถือว่าตัดได้นะครับ ใช้ได้ แต่ถ้าคนไม่ชอบหรือว่าอยากให้มันหวานๆก็ไปรับเลย แต่ตัวนี้คมน้อยมาก อันนี้ใกล้จะหมดคมแล้วนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสั่นแล้วมันก็จะเป็นแบบ ได้มันจะไม่สะอาด มันจะเป็นขุยนิดนึงลงไปเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นขุยครับ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คมขวา ขวา ตรงกลางไม่คมเลย เห็นไหมครับ ซึ่ง ซึ่งแบบ ถ้าเป็นเส้นแบบเป็นขุย เป็นแบบ เหมือนเราดึงออกมาอย่างเงี้ยครับ อันนั้นอ่ะคือต้องรับแล้ว อันนี้ อันนี้เริ่มจะไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็จะส่งรับแล้ว แต่ตัวนี้ยังตัดได้อยู่นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ตัวที่คมมันจะตัดคมสะอาดไปเลยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดสะอาดเฉือน ตัดเฉือนแบบคมไปเลย นี่นะครับ แต่ตัวที่ไม่คมมันก็จะเป็น เป็นแตกๆนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นดึงแบบเป็นเส้นได้เป็นขุยๆเห็นไหมครับ เป็นขุยๆเป็นเส้นได้ไม่ไม่ไม่สะอาด เพราะฉะนั้นของผมได้บางตัวก็เกือบหนึ่งปี บางตัวก็หกเดือน บางตัวก็สามเดือน เพราะฉะนั้นคำถามนี้มันตอบได้ยาก เราจะรู้ได้ก็คือเอา เชือกเนี่ยมาเทสของเราเองนะครับ เพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนตัดโดนผมแข็งผมสกปรกผมไม่สะอาด หรือว่าโดนพวกเคมีอะไรมีแว็กมีเจลมีอะไรเงี้ยคมมันก็จะหมดเร็ว หรือบางคนไม่ค่อยได้ตัดตัดน้อยๆตัดแต่หัวสะอาดๆมันก็ได้ปีสองปีสามปีก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ต้องทดสอบด้วยตัวเอง แล้วแบตเตอรี่แบตเตอรี่แต่ละตัวนะครับ ความคมอายุการใช้งานของแต่ละคนไม่เท่ากัน อันนี้คือคำตอบ หวังว่าจะกระจ่างขึ้นนะครับ ให้ความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โชคดีมีความสุขขอบคุณสวัสดีครับ